เสาร์ที่สองของเดือนมกรารู้ไหมว่าสำคัญอย่างไร ใครรู้ช่วยตอบได้ไหม เป็นวันอะไรคิดดู
วันอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ ผมครับ นิ้วค่ะ
คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับเราและรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งแล้วนะคะ ทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีแห่งนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กับบรรยากาศเทศกาลวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนมากมายมาให้ความสนุกกับน้องๆในวันนี้ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามไปกับจ๊บเลยค่ะ
คุณธรรมความดี คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระ
ใจเย็นนะลูกนะอ่าโอ้ยกำลังมวนเลยลูกสาวข่อยพอดังใจเย็นโอ้ยโอ้ยจะให้
เฮ้ย ว้ายตกใจเลยเอาวิ่งเลยว่ะ
โอ้โหลูกโอ้ อ่ะตัวเล็กไหวไหมเนี่ยอ่ะลูก
เอาน้องครับพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ฟังพี่พูดรู้เรื่องเลยใช่ไหมลูกอ่าโอเครู้เรื่องพี่จะให้พูดคำว่าวันเด็กแห่งชาติแต่พี่จะดูพลังปอดหนูว่าใครพูดคำว่าชาติได้ยาวที่สุด
อ่าลองดูลองดู
วันเด็กแห่งชาติยาวๆเนี่ย
อ่า เอายาวๆเลยนะหนู
ยาวๆเลยนะลูก
โอเคไหมครับอ่ะ
นะคะ
อันนี้ห่วงกิน
ยาวๆเลยนะ ยาวๆนะลูกนะวันเด็กแห่งชาติยาวๆเอาให้น้องลองดูหน่อย
วันเด็กแห่งชาติ
ยาวแล้วแหละ
ยาวแล้วเหรอลูก
เอาใหม่เอาใหม่
จ้า มาสามตัวเลยพี่หนุ่มเขาสามตัวเลยไม่สามตัวเลยตอนนี้นี่ สองสาม
วันเด็กแห่งชาติ
โอ้ย
ได้แชมป์เลยได้แชมป์เลย
เป็นแชมป์แล้วอ่ะลูกสาวเชิญทางนี้เลยค่ะลูกอ่าขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะคะขอบคุณมากค่ะเกมสั้นๆง่ายๆสั้นๆเอาของรางวัลไปง่ายๆเลยนะคะ
คนนี้เห็นขึ้นเวทีบ่อยๆ
ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการคน เดียวไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ หาหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวัน แล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงมันเลงลงไป ฉัน ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า ใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในกลองเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจว่าเธอดึงดูดขนาดนี้ ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมากทุกวัน ใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงบรรเลงออกไป ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า มือใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาและเตือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ขอบคุณไม่ถามไม่ได้แล้วไม่ถามไม่ได้
โอ้ยังจะถามเขาอีกเลย
จริงๆแล้วนะคะอาขยับเข้ามาก่อนนะคะทีมแดนเซอร์นะถ้าเต้นดีนี่พลังปอดเขาทำงานแล้วเขาจะต้องไอนะเต้นเสร็จแล้วคือต้องไอนะคะไม่ถามไม่ได้จริงๆแล้วคือเข้าใจมาตลอดเห็นแสดงตั้งแต่เมื่อเช้า ที่จริงเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
เป็นผู้ชายครับ
ทุกอย่างเป็นแค่การแสดงค่ะทุกอย่างเป็นแค่การแสดงหนึ่งคำถามต่อจากนี้จะวัดว่าคุณ ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง ดีๆนะ
เฮ้ย ตอบมันใจเลยผู้ชายแม่
เออเดี๋ยวเพื่อนกำลังมากได้เพื่อนกำลังมากคนมีความสามารถคนกำลังชอบนะคะ
เออ ตอบไปเลยเพื่อน
เอาตอบไปเสียใจหน่อยโอ้ยกำลังลุ้นนี่กำลังลุ้น
เออ
เป็นชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้ยก็มาผู้ชายดีล่ะค่ะ
ว้า
สิมามาจากไหนคะแม่
ย
ไม่ยิ่งก็ไปยิ่งเอากันบ่ได้เด้อค่ะ
ว้า
เยาวชนเยอะมึงก็พูดตรงไปที่ไหน
เป็นผู้ชายจะลูกหลา โอ
เอากั้นเอากันในที่นี้หมายถึงเป็นคู่
ย
เอ
กัน
อโอ้ย
เนาะเออ
จะบอกแบบนี้ให้เด็กน้อยคิดหลายบ่ได้เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
เออ
ผู้ใหญ่ในวันนี้คือผีในวันข้างหน้า
แม่ เบ้าไปอีกละ
เพราะเราเป็นผู้ใหญ่ฉันแล้วเป็นผีก่อนหรอ
ไอ้หอก็ยี่สิบกว่าปีคือเป็นผีก่อนมู
มันสายมาร้องผื่นเปีย
โอ้
สายมาร้องผิดมันเปียตัวละ
ว่ามันเลี้ยนหมอผีของตามเจ้าของ
นะคะนี่ก็คือหนึ่งความสนุกสนานที่มอบให้
ค่ะ
ยังมีอีกหลายๆชุดการแสดงที่นำมาฝากในงานวันเด็กวันนี้เซอร์ไพรส์น้องๆนะคะมีชุดการแสดงอีกหลายอย่างอีก
ครับผม
ใช
จังหน่อยสิมีการป่ล่อยงูจงอางออกพร้อมเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
ลูกหลานระวังข้างหน้านี่ผู้ปกครองดูแลเด็กหน่อยพร้อมนะคะ
นี่แล้วเมียงูนี่แล้ว
ไป ไปงูจงอางพร้อมนะคะการแสดงของเขานะ
เสาร์ที่สองของเดือนมกรารู้ไหมว่าสำคัญอย่างไร ใครรู้ช่วยตอบได้ไหม เป็นวันอะไรคิดดู
วันอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ ผมครับ นิ้วค่ะ
คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะได้เป็นคนดี
สำหรับวันเด็กประจำปีนี้นะครับวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่สำคัญในการส่งเสริมเยาวชน และก็เป็นวันที่พวกเรา จะต้องช่วยกันให้โอกาสกับเยาวชนลูกหลานพวกเรานะครับได้มีเวทีได้มีกิจกรรมและได้รับการสนับสนุนได้รับกำลังใจจากผู้ใหญ่หลากหลายซึ่งปีนี้เทศบาลเมืองได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าเป็นส่วนราชการองค์กรเอกชนสถานศึกษาห้างร้านบริษัทและตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับได้มาช่วยกันจัดกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนได้มีพื้นที่ในการที่มาแสดงออกมารับรางวัลและก็ร่วมสนุกสนานอันเกิดประโยชน์ในการที่จะพัฒนาเยาวชนของเราปีนี้ก็ถือได้ว่ามีผู้คนที่เข้ามาร่วมในงานเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับตั้งแต่เช้าซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านดรสมศักดิ์จังสกุลได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ภายใต้คำขวัญที่ว่าความรู้คู่คุณธรรมสู่อนาคตนะครับซึ่งก็ทำให้ ประจำปีนี้มีโอกาสในการที่จะให้เยาวชนได้มีร่วมกิจกรรมอย่างมากมายและก็มีของแจกที่ชนิดว่าเพียงพอต่อเยาวชนทุกทุกคนที่มาร่วมนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกส่วนที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆของเทศบาลและก็วันเด็กแห่งชาติพิเศษปีนี้เรามีกิจกรรมในการเปิดบริการทำบัตรประชาชนให้กับเด็กเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปซึ่งก็หลายคนก็เป็นบัตรครั้งแรกและบัตรแรกที่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสอันสำคัญที่พวกเราได้ให้โอกาสกับเยาวชนครับครับสำหรับอยากจะฝากเยาวชนเด็กๆนะครับซึ่งปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้คำขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กได้มีทิศทางว่าความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อนาคตนะครับก็อยากจะฝากให้เยาวชนทุกคนได้ช่วยให้มีความรักและก็หวงแหนประเทศชาติโดยใช้หลักคุณธรรม สิบสอง ประการที่เราจะต้องส่งเสริมช่วยกันเพื่อให้ประเทศชาติของเรามีความมั่นคงตลอดไปครับ
ต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะ ได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี ใฝ่คุณธรรมความดี